Baby me or หมูกระทะ
아니, is 무카타.
เดี๋ยวนะ ต้องดีใจแล้ว
Oh my god.
อันยอง วันนี้ค่ะเป็นคลิปการกินหมูกระทะครั้งแรกของคูมกึนอูนะคะ by อ้อมลูน่า
안녕
อันยอง
옴 누 나
เป็นการต้อนรับนะคะ ก็โควิดก็คือไปไหนไม่ได้ ก็เลยต้องกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกะเธอ
What is mean 야끼 무카타?
ติดตรงโควิด ไปไหนไม่ได้เลย
Crazy.
อันนี้เป็นคนเติมถ่านของเราหนึ่ง อยากกินหมูกระทะกับเธอ
No, 송탕, 송탕.
มาบอกว่าทรงคังอ่ะก็คือชื่อเหมือนสงกรานต์
Yeah.
festival แต่กูว่าอันนี้เป็น
So no Songkran festival.
ไม่ใช่ อันนี้เป็นสังคังไปก่อนหนึ่ง <laughs> Ready?
Oh, exciting. Oh. Fast eating, please. <laughs> I'm hungry.
โอ เค
So hungry.
just take picture แหละวันนี้ you finish go home ไปได้ละ
Okay. No.
ชอบการที่แบบไม่เอาอะไรมาแล้วก็คือมาตุ่นใส่ทุกอย่าง คือเขาเอาเสื้อมาแบบแค่ไม่กี่ตัว แล้วเขาก็บอกว่ามาใช้เสื้อของแอร์ดีก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่า you มี overtee เยอะจะตายไป จะเอามาทำไม จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้เพราะว่าเห็นอยู่ว่า F ทุกคืน ทรงคังในผมทรงคัง
No, people hate me.
อ๋อกลัวโดนเกลียดกลัวโดนโหวตออกจากรายการ ก็คือนั่งเฉยๆ ไม่คิดจะทำอะไรแล้ว นี่แหละแรงงานคนไทย ฮันนี่
Oh,
วายไม่ทำอะไรเลย no help อ้อม นะ
okay, okay. How? Can I?
มามา
Okay.
โอ้ยตัวก็สูง ถ่ายคนนี้เห็นก็จะไม่เห็นคนนี้นะ เพราะว่าหัวขาด คุณอูยูเถิบไปอีกหน่อย
Oh, oh.
อ๋อลืมไปมันสอนภาษาไทยไม่ออกกูบอกยูเถิบไปหน่อยแล้วกูว่าทำไมมันไม่เถิบโอ้โหน่า
คุณโอ
กินมาก
For you นะ Are you hungry?
Ah, hungry, nearly.
โอเคอะเจ้าภาพ you try
Really?
เออ
Okay. 맛있게 먹겠습니다.
โอ้
하.
รางวัลคนขยัน เมื่อเช้าลากไปขนของที่บ้านมา อือหือ ยังไง 3,000 บาท เดี๋ยวนะ เกลียดกันที่ว่าคุณอูบอกว่าถ่ายอีกรอบไหม เพราะว่าเหมือนกับว่าเอ้ยพรุ่งนี้ถ่ายพอหรือเปล่า หรือว่าถ่ายไม่ดีหรือเปล่า เลยบอกว่าถ่ายอีกรอบไหมจริงๆไม่ใช่ คือมันจะตุ๋นกินอีกตัวหนึ่งคือ อ่ะมีอ่ะเห็นคาตา
아.
ถ้ามันมีเสียงครึกๆอยู่ในคลิปก็คือเสียงอะไรพัดลม คือจริงๆก็พูดเลยว่า เฮ้ย ถึงไปไหนไม่ได้แล้วก็คุ้มแหละ กับกักตัว 14 วันจนเป็นบ้าก็ต้องคุ้มแหละ เพราะว่าออกมาได้กินกุ้งอะเนาะ
ได้กินกุ้ง ได้กินเน่หมู
หมูกระทะกะเธอ
ถึงแอร์ไม่เลิกถ่ายนี่คือดูกินหมดอ่ะ
Finish. Clear, clear. 아, Korean no hair.
Korea ไม่มีนะ อันนี้มีนี่ดีกว่านี้
ว้าย
อันนี้ดูมีความฉ่ำวาว
ทำไมใส่น้ำ
แต่อันนี้ดูมีความเนื้อเยอะ
ทำไง ใส่น้ำเหรอ
เอาอันนี้แล้วกัน เขากินแบบนี้ปะวะ
ใช่
เอออย่างนั้นเลย
오, skin good.
เออ
อ๋อแอร์ไม่กินเผ็ดใช่ไหม
이거 아.
ไม่ต้องมาองมาอ้าอะไรของ
อ๋อคลุกข้าวด้วยคลุกข้าวด้วยตักมาคลุกข้าว
เลีย
เอาแบบ
เลีย
ทาหน้าด้วยเนาะ คุ้ม
จะได้คุ้ม
หรือว่ามันต้องเป็นอย่างนี้วะ
มันเอาข้าวเข้าไปคลุกเออ
เอ อ
เอาน้ำจิ้มใส่ด้วยอ่า
เดี๋ยวมันตายใส่นิดเดียว
อย่างนี้หรือเปล่า
แล้วก็คลุกข้าวเข้าปาก
คลุกขึ้นมาคลุกเข้าปาก
คนที่อยู่ข้างหน้ากล้องอ่ะ ยังมีความแบบความโหยหาอาหารไม่เท่าหน้าของคนที่ถือกล้องอยู่ตอนนี้
อยากจะแพนกล้องกลับไป
I'm hungry.
ก็คือตอนนี้ไม่ต้องสนใจรีวิวฝั่งเกาหลีนะใดๆ เพราะว่าเขาไม่สื่อสารแล้ว เกิดอะไรขึ้น
ไปสิ
Good.
มันจะถึงเนี่ยมันจะไหลเข้าไป
ยังไงยังไง
ยังไง
เหมือนเป็นส่วนเกินป่ะรู้สึกว่าเหมือนเป็นส่วนเกิน
ตัวประกอบที่นั่งเหมือนตัวหลัก
그렇죠?
อยากชนแก้ว
자.
หมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ
조금 더 가까이 다가와줘 그대 이대로 내 곁에 머물러줘 그대 누가 뭐라 해도 괜찮아 너니까 조급해 하지 마. 시간은 충분
ลงแน่นมาก เตาแน่นที่สุดแล้ว Today's how feeling
I cry. So delicious. Oh.
อีห่อเมื่อกี้คือไม่ได้อร่อยเลยนะ ร้อน ร้อนปาก You want open in Korea?
I think if this is have, I open store.
กึนอูหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
무카타, 무카타?
หมูกระทะ
무카타.
รอหมูกระทะไม่ไหวแล้วหนึ่ง ข้าวหน้าปลาดิบต้องมาแล้วหนึ่ง baby
Oh, okay, thank you.
อ้าวรู้เลยว่ารัก มาก
I try?
No no ไม่ใช่ทุกอย่าง <laughs> ตอนนี้ก็คือชีวิตติดรีวิวมาก เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าไปช่วงรีวิวก็จะได้กินก่อน Why don't you show love แบบว่า
Okay.
show some love give your girlfriend ไม่ได้เหรอ
ป้อนป้อนป้อน
เออ
Just joking.
อืม
Baby.
君の虜になってしまえばきっ
I also try.
อืม
อืมสวยงามไม่ต้องไม่ต้องเธอ
ฮันนี่ ไหนกินโชว์สิ อืม
โกตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ย
I love Thailand.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ไม่หยุดคีบเลย
คนเกาหลีเขารถเยอะแค่ไหน
ขอบคุณครับ
อ่ะบริการ
เบอร์กัน ด้วย
Welcome Korea.
จริงเหรอโคเรียมีบริการอย่างนี้ด้วย
หมูกูก็ไม่กินกูต้องมายืนด้วยเพื่ออะไรไม่เราต้องเห็นใจเพราะว่าเขากักตัว 14 วันมาเขาแทบจะเป็นบ้า ไม่ใช่เป็นบ้าเป็นไปแล้ว
Oh shit. This is my thing.
อ๋อเซ็กอ๋อ sensitive sensitive ก่อนหนึ่งทรงคัง
I get defensive and insecure.
Sit down.
อะไรนะ
สีดาว
Thank you teacher.
Sit down.
Thank you teacher. Baby me or หมูกระทะ
No. Oh, no, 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 no.
Me or หมูกระทะ
Honey?
You ตอบช้า
Honey is mukata.
เดี๋ยวนะกูต้องดีใจเปล่า
Mukata baby.
โอ้ sorry
มันไหม้อะ
Okay, I have
วางเลยวางเลยเก็บ
try. My baby. Maybe. <laughs> Okay. Good.
รอไม่ได้อีกต่อไปแล้ววันหลังเตาไม่ต้องแล้วนะ
What?
ต้องเซนเซอร์
I don't know it.
You know but you want to say honey.
Korea uncle version.
อ๋อนางบอกว่าถ้าเป็นลุงเกาหลีก็จะ <laughs> นั่งผัดแบบนี้ You ก็ uncle แล้วนะ
Uh.
เมื่อกี้นางผัดอยู่ใช่ป่ะแล้วนางบอกว่าว้าวมัชเกตาคือจะบอกว่าอะไรอร่อยยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน
แค่ทำอาหารก็ยากอะนะทำไมเราต้องทำอาหารให้ยากกว่าเดิมเลยกัน ต้องเพราะว่าอะไร
กลัวผัดกัน
เพราะว่าซีรีส์เกาหลีอยู่ไง คนมันคลั่งรักอยู่เห็นไหมเปล่าที่มากอดก่อนเพราะอะไรว่าหวังว่าพอผัดเสร็จปุ๊บ
เอาเข้าปาก
เขาจะได้กิน
ได้กินเลย
Round two, come on.
Eat finish
A little cool. You yeah?
No, I not yet start.
No.
Yes, start. This is my girlfriend. So sexy version.
Sexy version
Sexy version
ทุเรศอ่ะ
Why I like mango? Why? Why touch?
This is same movie.
Oh.
You eat เข้าไป
You eat เข้าไป
ที่
ต่อไปเนี้ยมันต้องเอาเม็ดมาแบนลงมา
กินอยู่ตอนนี้เพราะว่ารีวิวสีหน้าคนที่อยู่ข้างหลัง
มันเอาเม็ดขวางแล้วมันหั่นอย่างนี้
ไม่โดนเนี่ย
มันก็เลย อยู่ตรงนี้
อันนี้
Ah,
มา
okay. Wow, give me please.
ไม่
เอาหมูไป
Angry มาม่า ผมชอบมะม่วงจริง
ไม่
แล้วฉันต้องทำอย่างไร
Okay, hand.
เอามะม่วงก่อน
ยอมเป็นหมา เพื่อให้ได้กินมะม่วง อ๋อ ปวดท้อง
หมดจานแล้วนะ
กินเร็วมาก
Sexy version
Sexy 버전. Mango kiss, mango kiss.
เดี๋ยว มะม่วงมันต้องติดคอเนี่ยถ้าอย่างนั้น
ลูกอมแบบ kiss แล้วขโมยลูกอมโอ้ I get ป่าวะแต่ว่า kiss แล้วแบบโอ้ you ขโมยมะม่วงเงี้ยโอเค this is I try honey
I first, I first.
ไม่ I mango kiss
ดูดแล้วก็คืนอย่างเงี้ยเหรอ
เคี้ยวด้วยเหรอ อ่ะ มา
This is mango kiss.
No ไม่เอา
แม่งก็กิน
สภาพลุงตอนกินอิ่มแล้วปิดท้ายด้วยเฉาก๊วย ภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรนะ Korea
Korea say 영양갱.
พูดชัดๆได้ไหม
영양갱.
เอาไง
ยองงง
Yes.
ยองงง
This is Thailand 영양갱.
เป็นเสร็จเรียบร้อยสำหรับเปิดประสบการณ์การกินหมูกระทะของคุณกึนอู
อืม
อยู่ไรหมูกระทะ
อืมอะไรหมูกระทะ
ทุกคนน่าจะ enjoy happy ไปกับประสบการณ์การกินของคูมกึนอูในวันนี้สำหรับวันนี้ ลาก่อย
ยัง
ก่อย
บ๊ายบา
บายบาย안 녕.
ย อันยอง